โดนครับผม เออใส่ไหม ตึงเปียเลยปะ เออยักยักยัก ยักยักยัก โอ้ย เจ้า เห็นห้อยแค่กองเขาแบบนี้นี่ ในการ เก็บก้อนเก็บก้อนนี่ตาย โดนโดนเบิ่งผลงานบ้าวดินครับผม มันเป็นฤดูกาลของมันครับ คือว่าบ้าวดินเสียหาเฉพาะของที่เป็นฤดูกาลนะ สวัสดีครับผม วันนี้บ้าวดินกับพาพี่น้องมาหยอดปลากดครับผมมาหาหยอดปลากด น้ำยังไหลอยู่เลยพี่น้องน้ำยังไหลอยู่ครับผมไอ้พิกัดไม้นี่ก็พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ใกล้ๆกับเมนไว้แล้วครับผมน้ำยังไหลอยู่ เอามื้อนี้บ้าวดินพาออกมาลาปลากด ได้เบิ่งหมายเนี่ยผมหมายเห็นเนาะ ก็มีนาหน้ากำลังหาปลาอยู่ครับผมหลายอยู่ เนี่ยครับหมายก็คือว่าน้ำยังไหลดีๆไหลสวยๆเลยพี่น้อง เอาตั้งท่าครับผมขนของไปก่อนรุ่นแม่น้ำบาวดินครับผมจักสีมีตัวบ่มีตัวครับผมเพราะว่าไอ้น้ำมันก็ไหลจะโดนเลยครับมันบ่แม่นหัวน้ำแรกถ้าหัวน้ำแรกนี่มันโอเคครับผม บ่ได้ทายพี่น้อง แต้มแรกเพราะว่าไอ้น้ำมันลงโดนครับก็บ่มั่นใจว่ามันมีตัวบ่มีตัวครับผม อ๋อมีตัวอย่างนี้มันนี่ครับผมในการ รุ่นต่อครับรุ่นต่อมือนี้ผ้าออกไม้ปรากฏครับ ไม้สวยๆน้ำเริ่มแห้งแล้วครับผมน้ำเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง ลุ้นกันยาวๆครับผมอุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมีตัวมีตัว มีตัวครับผมแก้ว <laughs> แต้มสองมาแล้วครับผม ได้สองสามโลรู้แล้วมือหนึ่ง โดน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 พอได้เล่นครับผม พอได้เล่นครับผมอู้ใส่ดีเห็นปะเห็นปะ ยังไงอ่ะ ได้การอยู่ครับแต่ก็กล้องมานี่ก็เป็นไอ้ <laughs> นี่ครับมันแดดฮ้อน จอบได้ตัดพี่น้องเอ้ย ได้ช็อตซ้ำไหนกับซ้ำนั่นแหละครับผมเดี๋ยวค่อยรอสรุปผลงานกันคือเก่าแหละผมบอกว่าไอ้ กล้องมันตัด ช็อตก็บ่ค่อยสวยปานใดครับผมการตกปรากฏ ขอให้น้ำไหลครับผมแล้วก็ขอให้มีตัว เอาง่ายครับ ลุ่นไปพี่น้อง มื้อนี้บ้าวดินได้จัดจักแต้มมื้อนี้ ลุยต่อครับ ลุยต่อลุยต่อ ช็อตกัน จักสีได้ตั้งไหนพี่น้องอากาศมันร้อนนะผม อากาศร้อนแห้ง ขั้นเบ็ดเก็บตกน้ำพี่น้อง <laughs> ตัวใหญ่ฉวยครับ แม่กินมินเดียวเคยตัวอยู่ให้ โอ้วางเบ็ดไว้เกี่ยวมันบ่รอด <laughs> เอาหมันหมันนี่ครับผมบ้าวดินมาจะออกมาหาอย่างกับพ่อได้พ่อได้บายครับ ได้การ วางเบ็ดฝอยนั่นนะเบ็ดเกี่ยวมันตกน้ำพี่น้องผม <laughs> ใส่ใหญ่ฉวยเออ ได้ดึงเสยมือเนี่ยมีใส่หนึ่งแล้วครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งเดี๋ยวให้เบิ้งดีๆ เนี่ยครับผมนั่งท่านในพ่อข้าวครับท่านนี่ถึงชั่วโมงเลยเอาเอาเอารุ่นไปน้ำกันครับผม แดดกับเปียงๆนี่แหละ ยังฮ้อนครับ <laughs> อุ้ย ห่างๆแต่ว่าใส่ดีครับผมโอ้ เดี๋ยว โดนครับผม เออใส่ไหม ตึงเปียเลยปะ เออยักยักยัก ยักยักยัก โอ้ย เจ้า อยากใหญ่ไหมก็ ปะตัวปะตัว โอ้ยใส่นี่สุดยอด แจ๋วผมแจ๋ว เก็บเก็บเก็บปืด ห่างๆแต่ว่าใส่นี่สุดยอดนะผม เออ โอ้ตัวตัวตัว ห่างแน่อยู่ครับแต่ว่าก็โอ้ใส่ ใส่หนานั่งเฝ้าอะ หนานั่งเฝ้าวะ แจ๋วครับผมหมาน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  รุ่นยาวๆครับผม ช็อตได้ซ้ำไหนกับซ้ำนั่นนะพี่น้อง แดดมันร้อนครับนี่บ้าวดินนางนี่ผมยังร้อนอยู่ โดนครับผม มาเรื่อยๆครับผมมาเรื่อยๆครับผม ได้การโอ้ใส่ไหม ใส่ปลางามไงพี่น้องเห็นเนาะเห็นเนาะ เก็บแต้มเรื่อยๆครับผมได้เก็บแต้มเรื่อยๆโอ้โหเด็ดอีกแล้วผมอะ เทคนิคตัวปรากฏของผมก็ สำหรับมือใหม่นะครับผมสำหรับมือใหม่ก็คือว่า สำหรับบ้านนี่ที่พยายามคอออกครับบ่ให้มันติดบ่ให้มันติดไอ้พวกหินพวกไม้หรือว่าพวกหญ้าเนี่ยครับผมคอออกก็คือว่าแล้วก็พยายามให้เหยื่อเขามันถึงพื้นครับพี่น้อง ให้เหยื่อมันถึงพื้นแล้วทีนี้ ก็การเลือกทำเลเลือกทำเลหยอดก็สำคัญครับผมเพราะว่าการมองว่าน้ำมันเกี่ยวขึ้นไปนี่นะเนี่ย การเลือกไอ้จุดยุทธศาสตร์ก็สำคัญนะผม กับไอ้เทคนิคก็คือเพราะพยายามให้เหยื่อเขามัน ถึงพื้นแล้วบ่ไปของนะครับผม เอาละเทคนิคนี้สำคัญก็น่าจะพอแล้วพี่น้อง ช็อตนะครับเพราะว่าไอ้มันก็เป็นแค่คลิปตัวปรากฏธรรมดาธรรมดานะครับผมกับบ่มีหยังหวือหวาก็เทคนิคกับบ้านนี่ก็บอกไปเรื่อยๆครับในคลิปนั่นแหละ อันไหนบ้าวดินพ่อรู้อันไหนบ้าวดินเก่งก็สิบอกไปเรื่อยๆครับผม เทคนิค แล้วก็ไอ้ช็อตก็น่าจะพอแล้วครับผมว่าไอ้กล้องโทรศัพท์บ้าวดินก็บ่โอเคนะครับ เพราะว่ามันนอกมันฮ้อนโอ้ยพ่อแม่ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เอาเดี๋ยวรอเบิ่งผลงานกันเลยทีเดียวครับผมย่ามบ้าวดินเศร้าโตครับผม เป็นคนมักหาครับ เป็นคนมักหามันหา ไม่ต้องห่วงครับเรื่องหากินบ้าวดินเนี่ย มักคัก เอารุ่นไปเหมือนกันนะผมมือในบ้านนี่จัดหนักจัดเต็มเลยว่าฮือจังไหนนะครับผม ช็อตกันอาจจะพ่อแล้วพี่น้องเดี๋ยวคลิปมันจะ ยาวเกินไปครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปพี่น้องเพราะว่าไอ้คลิปตัวปรากฏก็ ธรรมดาธรรมดาผมบ่มีหยังหวือหวาครับผมเอาโอเครุ่นไปเหมือนกันพี่น้อง หาซื้อน้ำแข็งมาแซ่ปลาครับผม เน่าแท้ครับผม ใส่การอยู่พี่น้อง เน่าแท้ครับผมห้อนมันเนี่ย <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยมาตกต่อครับผม ซื้อน้ำแข็งเข้า อู้เบิ่งแดดอ๋อ <laughs> ของแท้ พ่อเหรอครับผม ปลากะทิเน่าเพราะปลาครับผมคนกะทิเน่าเพราะคนมาเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเทผลงานไปเบิ่งครับผมกลับบ้านละเมื่อยละ โอ้ สุดยอดอีหลีฮ้อน อันนี้ขามมาหาหุ่มครับผม เมืองหมายน้ำดีครับพี่น้องมันลอยเข่าได้แท้พี่น้องจังได้ก็ลอยเข่าครับผม ปลา ถ้าว่าในน้ำแข็งแซ่ไปเรียบร้อยครับยังได้ก็เรียบร้อยเน่าแท้ ฮ้อนปะเนี่ย เอาเดี๋ยวเทเบิ่งพี่น้อง สรุปผลงานเลยครับเพราะว่าบ้าวดินกับเมื่อยละ บ่ายสองบ่ายสองกว่าๆประมาณฮอดเดี๋ยวนี้ประมาณสี่โมงกว่าครับผม สี่โมงกว่าละ อ๋อ เออปลากันจนสีเน่า โอ้ตัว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 ผมผลงาน ก็บ่ถือว่าหวือหวาครับผมเพราะว่าเออ มันเป็นในช่วงปลายฤดูแล้วเนาะก็หาตัวยากแน่ครับผมแต่ว่าก็ถามว่ามันพอได้เหรียญบ่ก็พอได้เหรียญนะผมเมืองใส่นี่ ใส่หนึ่งครับผม <laughs> เมืองสีเปลี่ยนเบิด <laughs> ฮ้อนหลายพี่น้องฮ้อนแห้งมื้อนี่ สุดยอดแล้วผม ก็สิประมาณจักโลเนี่ยครับโลกว่าเนี่ยมั้ง อ๋อได้การอยู่พี่น้อง มาเลยก็สิขอปิดคลิปครับผมเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ เดี๋ยวให้เบิ่งหมายเบิ่งหมายสวยว้า เก็บมันตายครับฮ้อนแดด <laughs>